สวัสดีค่ะ ช่อง JK โน ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
JK โนนำเสนอให้ชมกับบ้านพร้อมที่ดินนะคะ สามารถลองเช่าทดลองอยู่ก่อนได้นะคะ หลังนี้ ไม่แน่ใจว่าเจ้าของลงราคาไว้ผิดหรือเปล่านะคะทุกท่าน เพราะราคาถูกมากๆเลยทีเดียวค่ะ ห้าแสนห้าหมื่น บาท ราคานี้รวมโอนให้ด้วยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดนะคะ นสสี่จค่ะ คุดแดงนะคะ พร้อมบ้าน สองชั้น หนึ่งหลัง ติดทางสาธารณประโยชน์ สอง ด้าน ตั้งอยู่ในอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นค่ะ เนื้อที่ขนาด หกสิบเจ็ด ตารางวานะคะ เป็นบ้านสองชั้นค่ะ ครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ โครงสร้างแข็งแรงดี มีดาดฟ้าด้านบนด้วยนะคะ หนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องพระ หนึ่งห้องน้ำค่ะ ส่วนด้านล่างมี สองห้องนอนและ สองห้องน้ำนะคะ หน้าบ้านกว้างค่ะ ลมพัดเย็นสบายนะคะ เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยค่ะทุกท่าน อยู่ใกล้ถนนอุดรชุมแพ สาม กิโลเมตร ห่างจากวิทยาลัยเทคนิคชุมแพ สาม กิโลเมตร ห่างจากโรงพยาบาลชุมแพ สาม กิโลเมตรนะคะ ท่านใดที่สนใจกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินอยู่ในจังหวัดขอนแก่น ติดต่อนัดหมายสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปเลยค่ะ สามารถที่จะคุยรายละเอียดเพิ่มเติมโดยตรง และนัดไปดูพื้นที่จริงก่อนตัดสินใจนะคะ เพื่อชมบรรยากาศสภาพแวดล้อมกันค่ะ ในวันนี้ JK โนลาไปก่อนนะคะ สวัสดี